จงไรบัดนี่เฮ้ยยังไงเฮิดเอาทำไมทวงให้เออตู้ขอบุขอบใจอะไรจู้เพิ่งใช้อใบได้นี่ใบไล่แล้วทำไมให้นองบ้านอะเอาบ่ให้ด้วเอาแล้วกูบ่เก็บใบจิ้มโอ้โหเจ็ซีเพื่อนเฮงวายอยู่อาเอาไปเอาบ้าเออว้เป็นคนหากินให้ เนาะผวทีดีเนาะอ่าเห็ดกินเหีเมียฮึบอ่าถึงมึงดูแาสุบุมมากินมากินเนาะจะว่าเรากินไข่จะว่าเราเศร้าไปจักเออเอาหน่อยเนินแาวห้มาหน่อยเนงนก็ให้มาหน่อยเนินหนึ่งบวกินบ่เอาไว้ให้มันเย็นก่อนเอาไปกินมะเด่งจะเอาไปกินมะเดงเออ อ่าอ่าอาอาตามนั่นเด้อไปเด้อโอ้ยน้ำไม้ทุงกระเฮ็ดเป็นเนาะมันเป็นน้ำไม้บุงได้หนิเนาะน้ำใหม่ยังนี่เลยบุงน้ำไม้บุ้งน้ำใหม่บุ้งป้องให้มันไม่เลยพวกเนี่ยคนแทงมาแทงมาเนาะไข่ก็ให้กินมาช่างให้กินโอ้อหมามันก็คือคนเือกันมาบ่คือคนบ่คือเลยหอหมาคือคนบ่คือ เออตุ๊กโลมาดึงขึ้นบ่เมื่อได้คลิปนี้ก็ได้ผาพนตุ๊กทีละไว้เนาะผ่าพนก็ชิตกแล้วนี่จะว่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดทั้งบรจิตและก็ทั้งสาวมีนาก็ขอโทษขอไพร่นำไดหลายเนาะอ่าสิ่งอื่นชิ่นที่สำคัญก็ขอขอบคุณขอบุญเนาะทั้งเออเจดีเนาะทางสหรัฐอเมริกาอ่าได้ทั้งกระเป๋าน้ำเน่เนาะอ่ากระเป๋ากะแมนทางทีมงานเออเป็นจัดการให้ ก็คนเอือหลายๆอ่ยู่ดีมีแห้งเลยเด้อนอกสุขภาพปขิมแขงอ่าำรุงโดยครอบครัวเนาะอ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะอ่าเวี่งการงานที่ดอยู่ขอให้รับเรื่องไปด้วยดีกเลยเด้อเนาะฮะประจักษ์ปลอดภัยไข่เจ็บทุกประการเนาะห่างมีไปเมื่อหน้าเ nó thằng bò chít nó à, đây hầm đặc thì biển sập bún này gặp thằng phụ lắc phụ nhầy à, thằng ơi chú đi thì nồng người nó nó à, khổng má hay thằng phơn à, khỏi lươm chắc khỏi và khỏi sĩ đằng con phôm và phải vẹo con phôm còn đây mà đang còn anh gì đây ở mưa say xin mù to Để này phi người <laughs> non lẹo non lẹo đi đặc biệt hả non này <laughs> à, có khí ngoan đi đâu có khí ngoan แคะแหนบ้เอาโตงัวเนาะประซอนเอาตะขี่มันโตงัูบ้าเลยบ้เอาเอาตะขี่มันเอ้ยด้วยมือนตาดด้วยอ้าวมันเปียกเนาะมันเปียกได้เนาะโอ้แมนยูอันนี้ก็ได้อยู่ได้ไอ้เวยเนาะแมนยูเนาะแมันเนาะขี่ถ่านเนาะ ด่้เฮ็ดไปช่างโอ้จะพว่ามนัก็ยังด่าโอ้ขวพผ่นบบลาผ่นย่องเจ้าอยู่ FC ขซอยน่ะย่องทางใดย่องเจ้าติดตาิ่งในช่องเฮานั่นบ่ได้คือกันว่าด่าเ่าฉัและแน่กันเอ้ยบ่ๆๆๆๆๆว่เอ้ยน้ด้ดเอาเอาเนาะอขด้ย่องเจ้าอยู่ว่า อยากอนาคตใครที่แค่ทร้างให้ปันกันยู่ยู่น่วกันบริสันต์ได้ปะข้างดีเนาะเออแมนแมนแมนยู่อยู่ใกล้กันก็ใหกแข่งกันเถอะได้ปะไ,ไ,ได้อยู่ได้อยู่อึ๊บให้แข่งกันอยู่ใกล้กันแมนอยู่แมนอยู่อึ๊บ ล่างก็เด้อเอ้โหอุ่นบ่อุ่นเน่นเนาะดีแน่ดีแน่พี่น้องเนาะอะบ่าว่ากันพี่น้องเนาะรักกันที่บ้าเอาแบมาบัดคนใกล้เลยพี่น้องเนาะคนใกล้คนใกล้เลยที่บ้านทีได้แบบอาศัยไพเพ้คนกันนะผู้เฮาอยู่ไกลหรือว่านั่นจะเฮาบูชงบาแันเนาะบูันคนใกล้เนาะคนใกล้นี่ มีอย่างมีอย่างก็ช่วยเหลือกันทันเถอะนะให้ให้ดีใจมันเราุกหลานได้เนาะอห้ดีใจลุกหลานได้ี่น <est> ้องนอ้เพราะว่าคือหาหูเมัดเมียนไ้อ่ายนไ่เฮียเออ

chụp ừ. à. cái mình luôn mà mắcขาด บ่ này nó นะถ้า à. nó ừ.

màu đọc <laughs> có kêu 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 đâu kêu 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 đâu à, à, đúng. à đúng. Đó, ในใจก็คือว่าได้ไปโนแบบนั้นอยู่กยใกล้กันห่างไกลกันมีเงินกันช่วยเดียอกออันเออฮึบเนี่ยยินร้อยทักแน่ดิงานบ่จังไรบดนี้เฮียงน่ะยังไงฮึอเอทำไมทงให้ ออตู à, ้ขอบุขอบใจอะไรจุ้บพึ่งใช้ใบได้นีไปไไลี้น้ำมันหน้องบ้น่ะเอาบ่ให้ดอกเอาเล้วก้อ๋อเโอ้เซีนแห่งวาอยู่ออออกไปเอาบาเอื้อใบเป็นคนหากินไห้เนอะเพราะว่าเราอาการดีขึ้นดิ น่าอาการดีขึ้นนี่อยนะไม่ถกไม่ถงน่าเึ็นให้เลยอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นคนชิมาอีกแล้วพอดีลองคุมไม้เลยหน่อยเนาะอ่าลองคุมไม้เลยเออคุมเออโดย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 เออข้าหนึ่งได้ใช่เข้าหนึ่งไดี๋ยวบอื่นขยันหน่อยอืม หนึ alors, t, ่งเหมือเแซาได้มาแลงเนาะสองคนเนาะสองคนน่ะนะกินยังก็ได้คือว่าได้พี่เร่ออันนี้คือบ่อบ่บอติเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะบอติทั้งเอใบเพิ่นเพิ่นกินยาอาการเพิ่นผู้สื่ปวดหัวปกติถ้าหากว่าเราเราบ่ได้เป็นอย่างนี้เราซีว่าอันนั้นกูนี่พี่น้องเอ้ยอ่ามีอย่างมีอย่างเราอันนั้นเราดอกอ่าเราแบบ อาการแบบชวนหรือชวนหันว่าหันว่านี่อยากชวนไปนั่นไปนี่นะออก็คือว่าเนี่ยเมื่อบห่ไหมเมื่อเหื่เนาะแลพอนะก็ยังแน่มันไม่นขึนเร็วันนี้แล บ่ได้ FC เอซีปัญญามาอยูอ่ไอมาบอกให้เราขาดยาได้เนาะแต่ว่า,าจากที่ข้างเมืองนี้แล้วสมมติว่าเราขาดคาบเมงนี่มีอาการมเดูว่าคอมเมชันเลยแล้วนอนนกเหือกเรยกปวดหัวเนาะนอนนึกปวดหัวเพรหไรน,น <c oughs> ะเพราะว่า คือทางทีมงานกามากอะ่ะอ่าบางคนก็คือว่าเนี่ยเร้องเจอกัที่เรา,า,นะาเราว่อน้ำเนาะอ่าเราเราปวดหัวพี่น้องเยเนาะตัวนี้กับพิธีเพื่อเนเข้าใจอยู่เนาะปวดหัวอ่าแต่ว่ายาในมิเตจกินยานี่อย่างเดียวเนาะมันเป็นบา,ายาทางาน,นประสาท mm. อืมมันก็คือสิ้ไข่ไข่เนนะ่เนาะกินยานี่ก็คือสีมันเห็นให้เขา,านอนพักผ่อนเต็มอิ่มเขาก็สีวิตคือหลายหน่อยเนาะอืม mm. อ่า còn non cái sợi thì là này non sợi con đẹp non thử tì, cả non cả bò non cả bò cả bò tơn vào đây này nó bự này căn ba con tốt nó hả căn cốc long này đâu, mình chỉ tình đây nó chỉ chen thêm đây phải phả, phải là mình chỉ phải nó มาเบิ้งพี่น้องเงี้นะว่ามันสีเทืองเฉยๆคมมันคือว่าคือว่าคักอยู่ไดยสำหรับทางบูชีิเนี่ยเจ้งคักอยู่มีเงินก่อนทซื้อเอาแบบของชทางเออใบเนาะคักอยู่คักอยู่คือสีนยืมเงินดอกอะไรเงี้ยเอ่อเซ็นเซ็นหาเอ่อเซ็นหาเอ่อยืมเงินรอกอย่างเงี้ยนี่แต่คือว่าแล้วตอนนี้มันบมดส่วนหมดทันสมมติว่ามันบมดส่วนหมดทันกะเขาสามารถค่อยอุ่นเงาเนาะเลย เขาใา้มาไปอันนนั้ได้บ่ไปโคลชายอันได้บ่ได้ยู่เนาะเออเราต้องไปชายเนาะชายแล้วเขาสิเปลี่ยนเอาวคนแวตเออเพราะฉะนั้นเฮาต้องมีอันน่ะไฟชาร์เซียวเนาะไฟชาร์เซียวตัวใหญ่หมายคือของทั้งไอ้สิ่งิ่นนั้นนะี่น้องไม่ได้มันมันมันได้อยู่อันนั้นือว่ามันเป็นวัอนี้กันสายเงินประซ้อนมีคือสิปลอดไฟหรอว่าเราให้ชายอยู่เนาะแม่นเอาอยู่พี่เราเอาคือนีงไงหลายคนก็ อันนี้มี่ประชากนกับเกาะนะกับมอเปียเนวนั่นจักเลหรอ้างในจริงที่พันบ่เอาเดชั่นยันท่าวาใเพ่นบ่อมอะไรที่อะไรที่เลยเนาะเาทางเใเพ่นนสาพี่น้องเอยเนาะสู้ๆเ้อเ้อสู้เนาะมีอย่งก็คอยบอกค่อยว่ากันนันแล อีกสีเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ได้อ่าเบิ่งว่าซั่นไอ้เธอดาวนี่ว่าซั่นอ่าฝากบอกไอ้เนี่เด้อว่าซั่นเบิ่งแยงกันฮักแกันน่แลผัวกับเมียว่าซั่นบางงบางาวเว้ากูมึงเบนีอ้ธรรมชาติอันินแหละธรรมชาติเนาะอธรรมชาติตามตเนาะขอเพียงฮักแกันเนาะอืฮักแกัน mười ừ, uhm. ta cho một tám uhm. tuổi <laughs> <laughs> mười tám tuổi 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 nó tám tuổi mười ไอ้เอื้อยเนาะเอื้อยใบเนาะเอ้ยใบแล้วต้มเนาะอืมกินเลยกินเลยผมมีเลยใช่เออผมมีก็กินเลยผุนนอนนี่ได้ผุนเนาะประงงประงางเนี่ยผุนไม่อาบน้ำบ่หน่เนาะอาบยูไม่ใช่บางทีเขาก็มาเจ็บหัวเป็นไทยนักเป็นไทยนักพี่น้อง

นนี่นะแม่จะสีแก่อะไรกระเบิ้งสูตรก่อนเบิ้งสูตรอ๋อเป่าอยู่บนไอ้ท่านมันคือแตกนะยไข่อ๋อมันห่อนเด้มันห่อนเพาสุกมันสุกแห้งอ่าพอสุกสำราญแล้วมันก็แตกนะเพราให้มันเย็นก่อนเอาไปกินมะเร็งจะเอาไปกินมะเร็งเอออ่อเอ่ออ่อตามนั่นเด้อไปเด้อ เอาวคอยชื้เมื่อป้าเด้อเด้ออยู่ดีไม่แห้งไอ้ใบสบายดีเมื่สุกดีเด้อสบายดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งใช่สามีนาใช่อ่าบอกเพื่อนเด้อเด้อบอกเพื่อนแม่ไม่นาเอ้ยเมื่อกันเด้อเอ้ยเด้อด้วยเออเมื่อสุกดีเด้อสุกดีเด้อเมื่อหน้าไปหางมมอยเนาะแม่โอเคตามนั้นแต่พี่น้องเอ้ยอ่าพังเบิ้งพี่น้องเนาะนี่คือคำบอกคำวา คือว่าได้เนาะบอกไปสั่งไปว่ามีนายบะไรมาเนาะแตเมื่อไหร่มีนายมาแล้วมีนายบอมาแล้วเขาบอกไปงมได้หอยกับเจ้าน่ะเป็นยังเจ้าย่านยังเจ้าย่าญ์ก็่านกระเทยจะไปกระเทยสร้างว่าใช่ไหมมาถึอยาว่าวนะเช้าแล้วเพื่นเพืเจ้าเช้าแล้วเพื่อนเพื่อนยังน่านอ๋อสบายดีก่อนได้สบายดีโอเคโอ้ยเนาะ cứ bà แห่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อใดวันใดเข้าอยู่บ่ให้อือ nó อยู่ à, đây อ่า may à, ใหม่ bà, bà, tát đây bà, bà tát tù mày đây đây. Ừ. คนกรุ๊บกรุ่วมืดท่ามืดผลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมืาอนี้อยากอ่าพี่บังในจักหน่อยมืาอนี้เนาะแล้วไปงมหอยก่อนเอองมหอยก่อนฉันก็ไปท่านเราแล้ว่ันก็ไปท่านเราแล้วพี่น้องเลยอ่าแล้วบัดแล้วบัดเจ็บหูอีกนะมืาอนี้อ่าแล้วบัดรเจ้าพัวมือใหม่ก่อนมือใหม่ก่อนจงชวนเราเนาะอมือเนี้ยเราได้มือใหม่ถุงเนาะขขาควบใจได้เลยด้อควบใจได้เลยไปสมมติว่าบอเอาได้เชื้อม โอ้ํำใจต้องเอาเราวะน้องบุมโหลดบุยังว่าผักเจ้าเออมีมีอยู่ประันใอได้หมักสมสิบแล้วเนาะใอเนาะโอเคสมีหน้ากันสามสิบแล้วเนาะโอ้หกิบแล้วบอกค้านี่บอกค้าชิมหาขึ้นอยู่ได้ค่ะได้เ้สาวข้าได้ชิ ได้ชิมหาแล้วเบิ่งก่อนได้ได้น้ำไม้ถุงคักชับเนาะดูดีเพิ่มในใบที่เพิ่มเป็นเนาะเห็ดโอ้น้ำไม้ถุงก็เห็ดเป็นเนาะมันเป็นน้ำไม้บุงได้หนิเนาะน้ำไม่ยังนี่เลยบุ้งน้ำไม้บุงบ้าเฮ้ยมันอยากกินไช่อยู่บางให้มันด้วยเมืงไหน แทงหมาเนาะใครก็ให้กินมาช่างก็ให้กินโอหมามันก็คือคนเือกันหมามักคือคนบอกคือเะไหมาคือคนบอกคือเอตกลาโลมาดึงขึ้นเออตุ๊กลาโลกกมาดึงขึ้นบ่จำแมวโอ้ยเนาะสแสงเป็นไปสั่นพี่น้องเลยเนาะคุณทั้งไห้แล้วก็คือว่าเลยพี่น้องเลยเลาวเกลืองมูเกลือมาแล้วก็บอะไรมียบอกได้ใดยก็ เน้นอ่นเนาะคอยหมาเนาะเราจะใส่ลายเข่าน่ะให้ม ja ันกินหมดเบิ่งเลยพี่รองเบิ่งเพิ่นเออในเรื่องครอบครัวเพิ่นนี่ก็ได้อ้าวไม่ใหญ่เจ้าน่ะอ่ามืงอนี้พี่น้องก็โกสิบานี่บอกว่าบ่สินอนกับบได้นอนเนาะอ่าปวดหัวผู้เดียวเออปวดหยอกมูยกมาไป Ừ, ờ, phán bưng ờ, Mưa ơn phút lẹ Có hay đi hay sau Với bài cái đây ờ, hay đi hay sau Anh à, này Khám căn cúc đây nè chung bài hải này à, Tôi nổi có để bỏ áo nhìn Chú chào bố mi kín à, kín Thì nó có bỏ เทียงกันในช่วงโควิเนาะอือเบิ่งเช่พี่น้องเลยเอาเมื่อได้คลิปนี้ก็ได้ผ้าพนตกพี่น้องเลยเนาะผ้าพนก็บชิตกแล้วนี่จะว่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะหาผิดพลาดประการใดทางประจิตแลยก็ทางสาวมีนาก็ขอโทษขอใครน้ำหลายๆเนาะอ่าสิ่งอื่นชีวิตสำคัญก็ขอขอบคุณเนาะทางเอจจีดีเนาะทางสหรัฐอเมริกาอ่าได้ทาง กระ também, เป๋าน้ำเน่เนาะอ่ากระเป๋ากะแมนทางทีมงานเออเกานจัดการให้อ่าก uh, um, uh, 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 yeah, ็ขขออบคุณ uh, uh, ุคเออหลายๆอ่าอยู่ดีมีแห้งเออเด้อเนาะสุขภาพเขียงแข็งอ่าความรวยครอบครัวเนาะอ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะอ่าเวียดการงานที่อดีว์ขอให้รับเรื่องไปด้วยดีเออเด้อเนาะฮาประจากษ์ปลอดภัยแข็เจ็บทุกประการเนาะหางมีไปเมื่อหน้าลำรวยลำรวยเนาะอ่าพนและวสำหรับคลิปนี้ ขอให้ FC ทุกๆท่านบิดจุคูทุคนที่ว่าติดตามรับชมอ่าอยู่ในคลิปของทางบูจิตเนาะแล้วก็ทั้งช่องสามีนาบ่คําอ่าโดยว่าทางทีมงานที่เข้ามาถ่ายจะมาสัมภาษณ์เนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดจุกครูทุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า่ํารวย่ํารวยอ่าสําหรับคลิปนี้ท่กับทางสามนากล่าวคําว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแงพี่น้องเอ้ยเด้อ pun tak mana ni. Nah.